เออที่รักคะร้านเมื่อกี้อร่อยดีนะคะ
ใช่ครับไว้วันหลังเนี่ยผมจะพาคุณไปอีกนะเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
กระเป๋าฉัน
เฮ้ยมึง พิมพ์เดี๋ยวคุณกลับไปรอที่บ้านก่อนนะเดี๋ยวผมจะรีบตามมันไป
เออเดี๋ยวก่อนค่ะนัททำไมคุณต้องให้ฉันไปรอที่บ้านล่ะคะให้ฉันไปด้วยนะคะนะให้ฉันไปด้วย
ไม่ได้ไม่ได้คุณจะไปไม่ได้นะถ้าเกิดว่ามันมีอาวุธแล้วทำร้ายคุณขึ้นมาคุณจะทำยังไงผมไปคนเดียวนี่แหละดีแล้วคุณไปรอที่บ้านนะเดี๋ยวผมจะรีบตามมันไป
เอองั้นคุณดูแลตัวเองดีๆนะคะ
เดี๋ยวผมจะรีบตามมันไปเดี๋ยวผมโทรหานะ ตาเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน กูขอหายใจก่อน
อ่ะนี่กระเป๋าแฟนมึง
ขอบใจมึงมากนะเว้ย ถ้าไม่ได้มึงช่วยเนี่ย แผนการนี้ก็คงไม่สำเร็จ กูก็คงไม่ได้มาเที่ยวกับมึงแบบนี้
นี่เข้าหลังกูไม่เอาแผนแบบนี้แล้วเว้ย นี่กูเห็นใจมึงกูเลยช่วยมึงนะ
เออ ขอบใจมึงนะเว้ย ไปเถอะ
โอเค
<laughs> เชี่ย เมียกูโทรมาว่ะ ต้าเดี๋ยวมึงเข้าไปรอข้างในก่อนนะ กูคุยกับเมียกูแป๊บนึง
เออ
ฮัลโหลครับที่รัก
นัทคะตอนนี้คุณเป็นยังไงบ้างคะฉันเป็นห่วงคุณมากเลยนะคะแล้วตอนนี้คุณจับโจรได้หรือยัง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนนะครับที่รักใจเย็นก่อนนะครับ ตอนนี้ผมอยู่หน้าโรงพักตำรวจกำลังเคลียร์ให้อยู่ ที่รักไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ
ค่ะค่ะงั้นคุณรีบกลับมานะคะ
ได้ครับที่รักเดี๋ยวผมจะรีบกลับไปนะครับ สำเร็จ เฮ้ยต้า นี่มึงสั่งอะไรไปหรือยังวะ เวลาเป็นเงินเป็นทองนะเว้ย โอกาสแบบเนี้ยมันต้องรีบกอบโกย
นี่มึงเล่นใหญ่เกินไปเปล่าวะ
ถ้ากูไม่เล่นใหญ่แบบเนี้ยกูจะได้ออกมากับมึงไหม น้องๆขอเหล้าหนึ่งโซดาสองแล้วก็น้ำแข็งหนึ่งนะครับ แล้วก็ขอแก้วสองใบนะครับ เร็วๆนะน้องพอดีว่าพี่รีบ
เฮ้ยมึง เบาๆ นี่มึงอดอยากมาจากไหนเนี่ย ทำอย่างกับไม่เคยกินเหล้า
ไอ้ต้า มึงรู้ไหม ว่ากว่ากูจะออกมาเที่ยวได้แต่ละทีเนี่ย เมียกูเนี่ยไม่โคตรแสบเลย อย่างครั้งก่อนที่กูจะออกมาดูบอลกับมึงกูแค่อยากเมาหน่อย มึงรู้ไหมว่าเมียกูทำยังไง
ทำไงวะ
ก็มัน ที่รักครับ เขามีเรื่องอยากจะขอความช่วยเหลือจากที่รักอ่ะ
มีอะไรอ่ะ
คือ วันนี้ เขาขอไปดูบอลกับเพื่อนที่ร้านเราได้ไหม หืม
ก็ไปดิ
แต่เขาเนี่ย ก็มีเรื่องอยากจะขอที่รักอีกเรื่องหนึ่งอ่ะ
มีอะไรอีกอ่ะ
คือว่า เงินเดือนของเขาอ่ะเขาก็ให้ที่รักไปหมดแล้ว เขาก็เลยอยากจะขอเงินจากที่รักติดตัวไว้สักสองสามพันบาทได้ไหม
ถ้ามันลำบากมากก็ไม่ต้องไปอยู่บ้านนี่แหละ
เออเออ ถ้าที่รักให้ผมไปเนี่ย ที่รักอยากให้ผมทำอะไรผมยอมทำได้ทุกอย่างเลยนะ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 
ทุกอย่างจริงปะ
อืมทุกอย่างเลย
อืม อ่ะเอาไปสองพันพอ
เออ ขอบคุณนะครับที่รัก แล้วเดี๋ยวผมเนี่ย จะรีบกลับมานะ
เดี๋ยวก่อน เมื่อกี้คุณพูดว่าคุณจะทำตามทุกอย่างเลยใช่ปะ
เออ ใช่ใช่ใช่ครับ
งั้นเอาเงินฉันคืนมาแล้วคุณก็อยู่บ้านนี่แหละไม่ต้องไปไหน เพราะว่าฉันให้คุณไปทีไรคุณก็กลับเช้าทุกที นี่คุณทำอะไรของคุณเนี่ย
ผมก็อยากเมาไง นี่ไงเมาสมใจแล้ว เมาแล้วครับ
อะไรของคุณวะเนี่ย
ว้าว นี่ยังไม่พอนะ กว่ากูจะเก็บเงินเพื่อที่จะออกมาเที่ยวกับมึงได้เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลย
เฮ้ย ทำไมวะ
ก็ไอเมียจอแสบของกูเนี่ยแหละ <coughs> มันเก็บเงินทุกบาททุกสตางค์ของกูไป นี่ขนาดกูแอบเก็บตังค์เพื่อที่ไม่ให้มันรู้แล้วนะแต่มัน ก็ยังแอบมายึดเงินกูไปอีก <laughs>
ที่รักคะนี่เสื้อของใคร
อะไรอ่ะ ผมจะไปรู้ได้ยังไง
ของใคร
ผมไม่รู้
ของใคร
มันไม่ใช่ของผม ของคุณหรือเปล่า
มันไม่ใช่ของฉันเสื้อตัวใหญ่ขนาดนี้ฉันจะใส่ได้ยังไง คุณรีบๆบอกมาเลยนะว่าเสื้อตัวนี้เป็นของใคร
แล้วคุณไปเจอมันที่ไหนล่ะ
ก็ที่คุณซ่อนเงินไว้ไง
ที่ซ่อนเงินของผม
ใช่ ไม่เชื่อก็ลองไปดูสิ
ไม่ใช่อ่ะ ที่ซ่อนเงินของผมมันใส่เสื้อตัวนี้ไม่ได้
ไหน
ก็นี่ไง คุณดูนะ กล่องมันเล็กขนาดเนี้ยมันจะไปใส่เสื้อตัวนั้นได้ยังไง เนี่ย
สำเร็จ
เฮ้ยไม่น่าเลยกู แล้วนี่ยังไม่พอนะกูรู้ว่ามันแอบซ่อนเงินไว้ใต้หมอน กูกะจะแอบไปจิกสักหน่อย แต่กลับเป็นกูเองที่ต้องเสียตังค์ให้มัน
ที่รักคะ ช่วยเก็บที่นอนในห้องนอนให้หน่อยค่ะ
ครับ ทำไมต้องมาคอยเก็บให้ทุกทีเลย ทำไมไม่รู้จักเก็บเองบ้างเนาะ เงิน กี่ใบวะ หนึ่ง สอง สามสี่ห้าหก หกพันเลยเหรอ ในนี้มีแบงค์พันเจ็ดใบ ถ้าหายสักใบ มึงตาย หนึ่งสองสามสี่ห้าหก ทำไมมันมีแค่หกใบวะ ก็ไม่มีนี่หว่า เงินกูก็เหลืออยู่แค่นี้ เอาว่าเพื่อความอยู่รอด หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ด ครบแล้วเว้ยกูรอดตายแล้ว
สำเร็จ
มึงว่าเมียกูมันแสบไหมล่ะ
เออ เมียมึงโคตรฉลาดเลยว่ะ คงเป็นแบบนี้แหละมั้งที่คบกับมึงได้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่มึงว่ากูโง่เหรอวะ
เฮ้ยเปล่าเปล่าเปล่า มาเพื่อนชนแก้ว มึงก็รักกันดีนี่ เห็นบ่นตลอดเวลา แต่มึงก็ไม่เคยคิดจะเลิกกับเขาเลย
โธ่ กูจะเลิกกับมันได้ยังไงวะในเมื่อเงินทุกบาททุกสตางค์มันก็เป็นคนเก็บไว้ ถ้ากูเลิกกูก็หมดตัวสิวะ
เฮ้ยนะแต่ครั้งต่อไปกูขอมึงอย่าเล่นใหญ่ได้ไหม กูกลัวกูซวย ยังดีนะแถวนั้นอ่ะไม่มีตำรวจไม่มีคนมาเห็น ไม่งั้นกูซวยโดนจับไปโดนซ้อมแน่ๆเลย
เฮ้ยต้า ครั้งนี้กูต้องขอบใจมึงมากเลยนะเว้ยที่มาช่วยกูอ่ะ กูยอมรับนะเว้ยที่ผ่านมากูแพ้เมียกูตลอดเลย แต่ครั้งเนี้ยกูชนะมันได้แล้วกูสามารถหลอกมันได้แล้วเว้ย
มึงไม่ต้องภูมิใจขนาดนั้นก็ได้ เรื่องแบบเนี้ย บางทีมึงก็อาจจะแพ้ก็ได้
เฮ้ยมึงพูดอะไรของมึงวะกูเนี่ยนะจะแพ้ ไม่มีทางหรอก
นัด
เฮ้ย เสียงอะไรวะ เสียงเหมือนเมียกูเลย นี่ขนาดกูออกมาเที่ยวมันยังตามมาหลอกหลอนกูเลย เฮ้ย เฮ้ย มึงจะสะกิดอะไรกูนักหนาวะ
มึงดูข้างหลัง เมียมึงมา
ฮะ เฮ้ย นี่คุณมาได้ยังไงเนี่ย
นี่เหรอที่คุณบอกว่าอยู่โรงพัก คุณกล้าทำแบบนี้กับฉันเลยเหรอคุณทำแบบนี้กับฉันได้ยังไง
เชี่ย นี่คุณลืมวางสายเหรอวะทำไมกูถึงได้โง่แบบนี้วะ
มันนี่เลยนะกลับบ้านเดี๋ยวนี้เลย
เออ เออเออที่รักเออเออขอโทษครับผมจะไปเด็กดีครับที่รักเออเออ